สวัสดีหน่อยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่อง WeLikeToGo นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดป่าอุดมสมพรนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปไหว้สักการะ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ฝั้น อาจาโรนะครับ ไปชมด้านในกันครับ ไปน้องเคนโด ไปลูกเดิน วันนี้ก็มากับลูกชายสองคนนะครับ ไปชมด้านในกันครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับนักท่องเที่ยวเลยเยอะหน่อย ไปลูก จะสังเกตว่าจะมีหมูทองสองตัว ทางโน้นก็มีอีกตัวหนึ่งครับ หมูทองก็คือสัญลักษณ์ ปีเกิดของ พระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ ไปถอดรองเท้าก่อนลูก เดินเดินตรงนี้มันร้อน นั่งลงกราบสามครั้งนะ ด้านในพิพิธภัณฑ์ก็จะแสดงประวัติของหลวงปู่นะครับก็ อัฐบริขาร แล้วก็พวกหนังสือธรรมะครับ ก็จะมีรูปเหมือนของพระอาจารย์ ตรงนี้ก็จะแสดงเครื่องใช้ประจำวันของหลวงปู่นะครับ บริเวณภายนอกนะครับ จับไก่กลับบ้านไหม
มันกินอาหารของปลา
ครับไก่ไม่กินอาหารของปลาด้วย ดูที่ปลา โอ้โห ปลามันจะตัวใหญ่ๆเลย ปลาสวาย ปลาตัวใหญ่ปลาสวาย ปลาลูกเปิดแล้ว ถ่ายรูปไหม ไปถ่ายรูปสักแป๊บนึงไป รีบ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  อากาศร้อน น้องเคนโดไปยืนอยู่ข้างหลังลูกแตงโมที่ผ่านะ ก็ถ่ายให้ อ้าว 1 2 3ถนนข้างหน้าวัดก็จะเป็น ร้านขายของนะครับ ผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานและก็อะไรอื่นอีกมากมายครับ กลับไปรถเรา ท้ายคลิปแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>